พี่เสือยื่นเข้าไปให้เขาหน่อยสิครับ
อายุไปอีกหนูต้องไปเดินใกล้ๆไปอีกนิด
ยื่นเข้าไปอีกอ่ะเข้ามาใกล้ๆนิดนึงโอ้ยเสือจะกวนเล็กน้อยนะครับ <laughs> อ้าวพี่เสือสวัสดีครับวันนี้พี่เสือมาที่ไหนครับ
มาที่จิงโจ้
มาที่จิงโจ้ที่ซาฟารีเวิลด์ใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้แล้ววันนี้พี่เสือจะมาให้อาหารจิงโจ้ไหนดูอาหารจิงโจ้หน่อยโอ้โหจิงโจ้กินอะไรอ่ะลูก
เก็บไม้ก็ยาก
โอ้
กล้วยก็ยาก
โอเคครับเพื่อนๆพร้อมกันหรือยังครับถ้าพร้อมกันแล้วไปให้อาหารจิงโจ้กัน นี่นะครับ ไป ตรงนี้ทำใหม่นะครับของซาฟารีเวิลด์ พี่เสือกำลังจะไปให้อาหารจิงโจ้ไหนเราไปทางไหนดีครับพี่เสือ ด้านนู้นไหม
ไปไหม รวมห้าร้อยบาท
ตรงนี้ได้เลยใช่ไหมครับ
ลองดูก่อนว่ามันจะกลัว
โอเค อ่ะไหนลองดูก่อนเนาะ ไหนดูซิ พี่เสือให้อาหารจิงโจ้ไหนเราให้ยังไงจับสองมือไหม
จับสองมือจับไม้แน่นๆ
จับไม้แน่นๆนะโอเค อ๋อนี่เอง
พี่เต๋อไปใกล้ๆ
จิงโจ้เขาอะกำลังมากินอาหารพี่เสือเรียบร้อยแล้ว
ไม่กลัวเลยนะเนี่ยจิงโจ้เนี่ย
จิงโจ้ไม่กลัวอะไรเลยแล้วพี่เสือกลัวไหมล่ะ กลัวไหม
เข้าไปถ่ายรูปกับเขาไหมล่ะ
ไม่กลัวเหมือนกันไม่กลัวเหมือนกัน จับไว้แน่นๆนะครับ <laughs> อ่า
ตัวนี้ไม่รู้จะกัดหรือเปล่า
นั่นสิ
เธอถ่ายรูปคู่ดิเธอดูท่ามันดิน่ารักอ่ะ
มันเคย
การให้อาหารจิงโจ้เขาก็จะให้ผ่าน รั้วนะครับไม่ได้ให้เราเข้าไปข้างในเนาะยื่นเข้าไปให้เขาหน่อยสิครับ
อายุไปอีกหนูต้องไปเดินใกล้ๆไปอีกนิด
ยื่นเข้าไปอีกอ่ะเข้ามาใกล้ๆนิดนึงโอ้ยเสือจะกวนเล็กน้อยนะครับ <laughs> กลัวไหมกลัวไหม
ไม่รอด นี่ไงนี่ไงอ่าจับ
ค่อยๆค่อยๆนะเห็นไหมแล้วเขาก็กินได้เห็นไหมลูกเออเห็นไหมครับ
เหมือน ตรงจมูกเขานะเขาจะกัด
เก่งจังเลย
อาหันไปหาพ่อสิ
ไหว เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง ดีไหมดีไหมดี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 ให้อาหารจิงโจ้ดีดีดีอ่ะช่วยแม่หน่อยช่วยแม่หน่อย
มา ช่วยแม่หน่อย
เขาน่ารัก
เขาน่ารัก
อยากไปถ่ายรูปกับเขาไหมล่ะ
โอ้เห็นไหมลูกเขากินอร่อยอร่อยเลยอ่ะ เขากินอะไรเป็นอาหารนะ
ข้าวโพด
ข้าวโพดนะครับข้าวโพด นี่ตัวใหญ่มาช่วยแจมมากินด้วยนะเรากินด้วยคนนะ ไหนถามซิเราขอดูกระเป๋าหน้าท้องนายได้ไหม
อร่อยอร่อยอร่อยใหญ่ได้ไหม
โอ้ยแล้วเขาจะให้ดูไหมเนี่ยลูกหวัดดีขอดูกระเป๋าหน้าท้องนายได้เปล่าอ่ะตาโต <laughs> ไหนหันมาดูสิ
เขาอิ่มนะตัวนี้เขาอิ่ม
โอ้ เขาอิ่มไหมเนี่ยอิ่มไหมครับ โอ้โหน่าจะอิ่มอยู่นะเนี่ยใกล้มากเลยเนี่ย
ผมมีลายตรงนี้ด้วย
เขามีลายตรงนี้ด้วยเหรอลูกแล้วจิงโจ้เขาแบบ warm up ได้ไหม warm up
กิน
เขากระโดดไกลไหมลูก กระโดดไกลแน่ๆเลยนะครับผม อืมนะครับตอนนี้เสือกำลังสนุกสนานอยู่นะครับกับการให้อาหารจิงโจ้เอ้า
อุ้ยเขา เขาแย่งกัน
เขาแย่งกันเขาแย่งกันหน่อยนึงลูกของมันไม่เยอะเนาะ
ตัวเล็ก
ตัวเล็กโดน
ตัวเล็กตัวเล็กยังสกปรกอยู่เลยแม่
เออ ไว้จับเขาไปอาบน้ำไหมลูก
อุ้มไปอาบน้ำไหม
อุ้มไปอาบน้ำไหมพี่เสือ
เดี๋ยวเขาก็จะมาล้างมันเอง
เดี๋ยวเขาล้างเองใช่ไหมโอ้ยเขากินหมดยังอ่ะ
ตัวนี้เกเรนะเนี่ย
โอ้โห ไม่เหลือไม่เหลือแล้ว หมดเกลี้ยงลูก
ใหญ่
อืม
อ่านะครับในนี้ก็มีจิงโจ้เยอะนะครับ ในบริเวณนี้ก็จิงโจ้หลากหลาย บริเวณกว้างขวางนะครับจิงโจ้ก็อยู่ได้กันเยอะแยะเลย
จะพอเรามั้ง
แต่ว่าที่ให้อาหารเนี่ยมีอยู่สามตัวนะครับ
เอาละ
เป็นยังไงอาหารหมดยังไหนดูที่
แล้ว
โอ้โหอาหารเกลี้ยงเลยลูกเอ้ย
เอาทิ้งไว้ตรงไหนอะ
โอเค bye bye นะจิงโจ้ อ้าวเป็นไงครับวันนี้เรามาเจออะไรบ้างครับ
ช้างโวรัส
จิงโจ้
จิงโจ้
ใช่ไหมยีลงยีราฟใช่ไหมลูก โอเคนะครับก็วันนี้นะครับพี่เสือได้มาให้อาหาร จิงโจ้นะครับสนุกไหมลูก
สนุก
สนุกมากงั้นก็ของวันนี้ก็ต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะโอเคอ่ะสวัสดีเพื่อนๆกันครับพี่เสือ สวัสดีครับบ๊ายบาย